2 1
สวัสดีครับ ผม GZ Nanii นะครับ จากทีม GZgaming ก็หลังจากที่HonGii นะครับ ได้ท้าว่า ให้ผมมาทำ Ice Bucket นะครับ แล้วก็บอกว่าถ้าผมไม่ทำก็จะเป็นตุ๊ด ก็ตอนนี้ผมก็มารับคำท้านะครับ
ใช่
ก็จัดมาเลยครับเต็มที่ โว้ย
เกียร์มีบนน้ำด้วย
ก็ ต่อไปนะครับ ผมจะท้าคนต่อไปขอให้ท้ากี่คนนะครับ
3 คนนะ
3 คนนะครับ
ครับ
ก็จะขอท้ารุ่นใหญ่ๆทั้งหลายนะครับของ
เดี๋ยวได้กิม มี่
GZgaming นะครับ ก็จะมีนะครับแอดไฮ แบ็กเปก แล้วก็ผู้อาวุโสที่สุดครับ ก็อ้วนๆล่ำๆหน่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็เป็น GM Nocturne นะครับ แห่ง PB Thailand นะครับ ครับผม
24 ชั่วโมงบอกให้ดำด้วย
วันนี้24 ชั่วโมงนะครับ24 ชั่วโมง24 ชั่วโมงนะครับ อย่าลืมนะครับ
โอเค